4 ราศีดวงการงานเป็นเวลาที่ดีที่จะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ หรือทำอาชีพเสริม อะไรที่อยากทำมานานจะมีโอกาสได้ทำสักที คือราศีไหนบ้างไปเช็คดวงการงานกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีมังกรการงานอยากทำอะไรใหม่ขอให้เริ่มวางแผนได้แล้ว ถึงเวลาจริงจะได้ไม่สะดุดราศีมีนการงานลองหาอะไรมาขายออนไลน์ดูบ้าง ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจทีเดียว ราศีพฤษภการงานเรื่องที่คิดอยากทำมานานมีโอกาสได้เริ่มทำเป็นจริงเป็นจังมากขึ้น ราศีสิงห์การงานเป็นเวลาที่ดีในการลองหาอาชีพเสริม มีโอกาสหาเงินได้ดีกว่าที่คาดกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจ ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด .com
เช็คดวงแม่นๆกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวง มีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นอย่างไร เช็คโชคลาภความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ ในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วง 10 คำถามเพียง 199 บาทเท่านั้น รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน การันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวง สนใจแอดไลน์สแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยค่ะ หรือโทร 080-997-9665 080-997-9665